เมื่อวันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายเวสเทิร์น ประเทศออสเตรเลีย ได้จัดปฏิบัติธรรมชาวท้องถิ่น ใน class Saturday Afternoon Meditation ซึ่งจัดเป็นประจำทุกบ่ายวันเสาร์ โดยในครั้งนี้มีชาวท้องถิ่นให้ความสนใจเข้าร่วมปฏิบัติธรรมจำนวน 12 ท่าน ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระครูวิสุทธิกิตติวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเวสเทิร์น นำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรม ทั้งยังได้เทศน์สอนธรรมะในหัวข้อ การทำสมาธิคือการไม่ต้องทำอะไรเลย ตลอดชีวิตเราทำอะไรมามากมายแล้ว แต่ก็ยังไม่พบกับความสุข วันนี้เราลองมาไม่ต้องทำอะไรเลยดูบ้าง แค่ทำใจสบายๆ มีสติรู้ตัว ควบคู่กันไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆ ปล่อยใจตามเสียงของพระอาจารย์ ทำให้ชาวท้องถิ่นทุกท่าน มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี พบกับความสงบและผ่อนคลายกันทุกคน ภายหลังจบโครงการทุกท่านต่างประทับใจเป็นอย่างมาก เพราะได้รับฟังธรรมะดีๆจากพระอาจารย์ ซึ่งถือเป็นข้อแนะนำที่ดีสำหรับการนั่งสมาธิ พร้อมทั้งตั้งใจจะนำเอาคำแนะนำดีๆ ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับการนั่งสมาธิอีกด้วยค่ะ